สวัสดีค่ะพบกับนกนะคะในช่องสีนกชาแนลนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ มื้อนี้มาตามหวยปู่ในตำนานให้ท่านผู้ชมนะคะ งวดหนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะเฮาก็สิไปตามนำกันเลยว่าใดตัวใดแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการหาคลิปเด็ดๆหวยเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชม ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหลวงปู่นำกันเลยค่ะ
หาเบิ่งเอา
<laughs> โอ
ค่าย
้
ปัญญาสร้างขึ้น
หนึ่ง
เอาเลขจุกกล้วยคือเป็นเจ็ดหนึ่งให้เก้าหนึ่งกันปูน่ะ
คิดว่า
มันจะ เบิ่งจังหนึ่งก็คือเจ็ดเบิ่งจังหนึ่ง
เอ้า
อืม
คือเก้าเนาะ
ใช่ปะ
โอ้นั่นน่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ตัวใหญ่หนึ่ง
อืม
อืม
เก้าหนึ่งตัวน่ะ
เลขค่ายค่ายอันพญาสร้างพุ่นเนาะ
เออ
โอ้เลข
พระพิฆเนศ
เอาเลขเก้าหนึ่งเขาเจ้า ขั้นว่าหวีละอันเก้าสิบเอ็ดบาทบ่แม่นเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง
สิบสองหน่วย
สองหน่วย
สิบสองหน่วยวะ
อ๋อสิบสองหน่วย
อืม
เอา อันขั้นว่าหวีหวีละอันหวีละสิบหกบาทก็บ่แม่น
แม่น
แม่นอยู่บ่ มันบ่แม่นเด้มันเป็นเลขเก่า
คือจังสิบเก้านี่
อือ
อืมเขียนไว้
บ่แม่นบ่แม่นสิบเก้านี่คือจังเก้าหนึ่งไปกัน
เก้าหนึ่งเออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เอาหนึ่งก็ได้เอา
โอ้ครับแม่นอยู่โอ้ย
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
เก้าหนึ่งก็ได้เอา
นั่นแม่
มันเลขเลขโควิดมันจะออกก็เลขโควิดกูว่า
โอ้เลขโควิดจะออกบ่ติครับ
เก้าคือจังเก้าหนึ่งนี่เบิ่ง
อืม อืมอืม
เนาะ
อืม
เบิ่งสิก็เก้าหนึ่งแล้ว
อันจะว่าหวีละเก้าสิบเอ็ดบาทคือสิบ่แม่น
บ่แม่นแล้ว แปลกอยู่เด้เนาะปู่
เนี่ย
เขาเจ้าเขาเจ้าซื้อมาให้ปู่บ่ครับ
เออเขาจะซื้อมากกับเอามาไว้ใส่ไข่
อืม
โอ้ใส่ค่ายที่ครับ
นี่ คนมาก จากคน
แต่ค่ายพระพิฆเนศ
อาทิตย์นี้มัน
อ๋อ
อืม
อันนี้เลขปู่อัน ฝันบ่ครับปู่ฝันบ่ครับ
อืมนี่เลย เออ
อืม
ต้องโปกน้ำยังกับมีแต่ป่าไปกับโยม มีได้บ่สั่นบอกเอาก็บ่อยากเอาโยมเอาเอามาแล้วกันบ่เอาไปปล่อยในวัดคุณผู้ว่า
อืม
มัน ขึ้นกับไป ดิทางเขาเจ้าก็ดีคือเฮาดอกทางมันคนสมัยเก่าโบราณเนาะไปน้ำโขกน้ำปลาแล้วไปน้ำขี้ดินขี้ดอนไป ปลาน้ำมากปลาแลนมาน้ำทาง หลายว่าซั่น ก็เลย นี่เลขขี้ทูบพระเจ้ามาขอนี่เลขตัวเก่า
โอ้เลขขีทูปตัวเก่าติครับ
เนี่ยตัวเก่าตัวเก่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เพิ่น
เอาตัวเก่าจังไดปูมันบ่แม่นเนี่ยคนละตัว
ก็เรียกว่า ว่าห้าก้อนก็ไปจุดก็ได้จังซี่เนาะ
สี่สองสามเลยเหรอปู
สี่สองสามนี่งวดก่อนมันก็ออกเจ็ดสองหาไหมครับ
บ่แม่นงวดก่อนปู
เออ งวดสองมาอีกงวดภาคมาอีกมันก็แบบนี้
งวดก่อนปูจุดได้แบบนี้
ก็เลยว่าเอ้ามุเจ้าไปซื้อทูบร้านมุเจ้าไปซื้อทูบร้านเดียวกันบ่สนุก
โอ้ ปู โอ้
อืม
โอ้ปูว่าซื้อไปซื้อทูบร้านเดียวกันบ่ที่ครับ
เลขจุด
เออ
โอ้จุดสองเที่ยได้ตัวเดียวนี่
ได้กันเดียวกันเนี่ยเขาจะไปซื้อมาใหม่ๆสำลีเขาจะ
อ๋อ
เอาเอาคือ
มาขอ
ดับ
ปิด
มันแบบนี้
มันดับเอง
กดดันเออกดขางเห็นปะ
ขางทางหนึ่ง
อืม เดี๋ยว
กดดูสีนก
โอ้ย
ตัวนี้หน่อย แยกเป็นเออ อ่ะจะพูดถึงกดรหัสจะวัน
จ้ะ
มาเขาเย็นรหัสเลย ได้ไหม
ปูจุดสองเที่ยได้เลขตัวเดียวที่ครับ
ตัวเดียวตัวยังชัดเลยอ่ะ
อันปูว่าซื้ออันอันซื้อมาร้านเดียว
เออ
เออ
ซื้อซื้อร้านเดียวกันคนละร้านน่ะติ
ก็เลยบอกว่าตำรวจเพิ่นบ่มุเจ้าไปซื้อร้านเดียวกันบอกว่าซั่น
โอ้ เป็นเลขตัวเดียวเลย
ต่อจากงวดนั้นมันออกหนึ่งหนึ่งเอ่อเจ็ดห้านี่ก็ห้าหนึ่งเจ็ดนั่น มันก็จุดตัวนี้ได้ตัวนี้ มันมาออกอีหยังสองหา บอกมาออกสองหามีบานมาจุดอีกบางสองสามมือไปจุดนี่ก็มาได้ตัวนี้
อืม
มาได้อีกปูเถาอยู่หันนั่งของเราเนี่ยหน่อย
โอ้ครับได้สี่
อืม อันนี้เรียกปูตีคำนายฝันปูดอกนี่เนี่ยตัวนี้ อ่า ตัวนี้เพิ่นเขียนให้แต่เลขศูนย์ก็เลยเขียนศูนย์สามหกให้ผู้หนึ่งให้
โอ้อันนี้เพิ่นเขียนให้มันบ่ครับตัวนี้
เอออยู่ข้างบนพุ่น บาดลงมาได้แตะปลาโอ้ยหลายว่าสัมปูก็เลยว่าโอ้ขาน้ำเจ็ดป่าน้ำแปด แปดเก้าก็ได้แปดเจ็ดก็ได้หกเก้าก็ได้โอ้หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออก็ได้ว่าซั่น บัวมันบ่หนีบักเจ็ดหน้าพอผู้สิว่าเอาบักเจ็ดไว้ บักหกเจ็ดหันหัวขึ้นเป็นเป็นเป็นบักเก้าไว้หั่น
จ้ะ
บ่ต้องหันมันเราบักเก้ามัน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 บ่มันหนีแล้วมันยากค่าแต่บักเจ็ดนี่
อืม
เลขนี่ละ
อืม
เนี่ยเอาลองมึง
เย็ดมันไล่กับวันนี้เนาะเจ้าค่ะ
บ่นี้
มันอยู่คือเก่า
นี่
บน
คือลักเจ็ดรถกูว่ารูดรอดลักเจ็ดนั่น
จ้ะ
เห็นบ่ตะกี้มันเสียวแต่มาเก้าไว้มาเก้ามาเก้ามาตลอดเยียนี่บ่ปลาบักเจ็ดจักเที่ยวมันสิบองค์หมด
เจ็ดงวดแล้วครับ
นั่น ติดอีกเจ็ดวันนี้ปลาก็เจ็ดดิเห็นบ่ปูขึ้นไปทั้งเทิงเขาเขียนเลขหนึ่งไว้ให้ ไปได้เที่ยวมันในลงแต้มหนึ่งลงมาอยู่ต้นโพว่าแต่แปดเจ็ดไรโอ้ว่าแต่แปดศูนย์ไร ศูนย์แปดไร
อืม ว่าแต่ศูนย์แปด
แม่นอยู่เจ้าค่ะเนาะวันวันหนึ่งก็มีแต่ศูนย์แปดเนาะเจ้าค่ะ
เออบาน บานเอ่อบานนี้พันเจ้าบทไม่ออกบอกบิดบาทไปในบ้านบอกไม่ออกว่าซื้อรถลังค่าบทโอ้ยสองหามซื้อว่าได้ปูซื้อเขาให้หน่อยๆนะครับ
เอามึงนึงเอางวดมึงนึงปูก็ให้สออันให้ศูนย์แปดประมาณครับ
เออ
แม่นป่วยศูนย์แปด
ให้ศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปดให้ไม่ออกทั้งในบ้านเฮา
ครับ
เพิ่นว่ามันซื้อบ่ได้บักกันสองหาร ซื้อเขาก็ให้น้อยๆเพิ่นก็เลยใส่แตะบักกัน
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งตัว บาทออกมาบันผู้ลังคนว่า เขาให้ปูขึ้นเบาเทิงโกนโพเนาะอันหนึ่ง ผู้เฒ่าสองคนเนาะผู้หนึ่งให้อันให้บักหนึ่งหนึ่งไว้ลงมามันให้ผู้หนึ่งให้ปลาตายมันบอกเขาก็ตีใส่แต่แปดศูนย์แทนที่ตีรถแต้มหนึ่ง
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
ซุ่มเพิ่นรถเพิ่นก็ได้
มันก็มาดูคนเนาะเจ้าค่ะบักเก็ตเนาะ
เออเพิ่นก็เลยได้เจ็ดเจ็ดศูนย์เขาเจ้าได้อยู่เจ็ดศูนย์เพราะว่าเขาเจ้าลงแต้มหนึ่ง
ลงได้เพราะว่าลงจากลงจากต้นโพ
อืมเพราะว่า หลวงพ่อลงมาแล้วก็มาผู้หนึ่งก็มาให้ปลาตายมันก็ บักหนึ่งสองตัวรถแต้มหนึ่งเขาว่ามึงดูเขาเจ้าสิบูสิได้บ่ยากที่
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
เนาะผู้คิดเนาะผู้คิดได้ได้ง่ายเนาะครับเนาะ
เลขบ้านนี้ไม่ได้ซื้อบนล่างกำล่างอย่างเดียวเลยเพราะว่าปูลงมาทางล่างเขาว่า
โอ
แม่
้
เออได้สัน
นอยู่
สาธุผู้ขี่หมานเนาะครับเนาะ
ผู้สิมานคือว่าน่ะ
ว่าเจ้าก็ตีแม่นนะ
จ้าเอ้ยเจ้า
ก็คือได้ยังไง
ตีง่ายๆได้หรอไหมอืม
โอ้ยผู้ใดสิว่าเจ็ดมันสิมาเนาะผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดมาแล้วก็มาอีกผู้ลางคนก็ว่าบ่มาแล้วมันต้องเป็นแปดของปู่วะ
อืมอืม นี่ นั่นแล้ว
ผู้ลางคนเพราะว่าตายมันยังไงก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแม่นแต่ว่าบ้านผู้คิดหลายเลยบ่ได้ซ้ำ
อัน ไปใส่ฟันนี่เขาได้เขียนแตะเลขศูนย์ไหนว่าไหนก็ได้
โอ้อันนี้
อืม
เขียนแตะเลขศูนย์ศูนย์แดงคือคือ
จะได้ศูนย์ไหน
ฟันมาได้ป่าเราก็จะไปตีที่จริงเอาตัวนี้ ตัวนี้เป็นรักเลย
สาธุให้มาในแม่แต่หกหกศูนย์นี่ปัว
นะ
หกหกศูนย์ให้มาในแม่
มันจะซื้อยังไงนี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์กลับเอาสามหกกลับเอาเท่านั้นมันเด็กมันอย่าง
ผู้ใดมักก็ตัดเสือเนาะเจ้าค่ะ
นักซื้อเอา
ผู้ใดบ่มักเอ่อคือว่าเล่น
ซื้อรถอืม
อืม
สามหกศูนย์ก็คือหกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะ
บ่
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
ผู้มักต้องซื้อผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
จ้ะ
บ่ต้องไปเห็นมัน บ่ต้องไปบอกให้ผู้ผู้คนมัก
แม่นค่ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็หาง่ายอยู่ดอกกันหกศูนย์ศูนย์หกนี่
ซื้อเลย เนี่ย ช่วงนี้มันยังโรคโควิดอยู่ จะต้องหาตามนี่
เนาะค่ะ
อืม อย่าซื้อก็ซื้อซุ่มมันอันไอไอบ่เป็นตะเก่งนี่นะ
มักก็
ค่ะท่านผู้ชม
มักก็ตามมามักก็ผ่านได้เนาะปูเนาะ
เจ้ามือเจ้ามือเก่งไม่ได้หลายนะที่เห็นเลขเขาอืม
จ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
อืมมักจังซื้อ
ผู้ใดบ่มักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
มักจังซื้อ
มักจังสื่อปูเพิ่นว่าเนาะ
อืมฉันบ่มักไปซื้อมันเป็นทุกข์
ศูสามศูนย์หกเจ็ดแปดกับแปดเก้าแล้วก็ก็หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
มันที่เป็นทุกข์หันมันบ่ถือแต่มันถือกับใครอยู่
จ้ะ
ซื้ออย่าหลาย
สื่อพ่อได้ฟังเนาะค่ะปู สรุปว่าปูก็ให้มีเลขซ้ำนี่เนาะค่ะ
อืม อืม นั่นละอ่ะ สำหรับผู้สิได้เขียนกรอบไล่งานเขาจังหวัดผู้ก็ได้
ครับ
เอ้ยเกิดเอาว่านั่นครับ โยมก็
ก็บ่ซื้อ
ญาติโยมก็มักอันนี้บิณฑบาตไปย่ามในกับฟันเราบอกผู้ว่าถือว่าถือกระบอกมาหลดกันเอา
คือว่าล่ะเนาะปูอันที่พึ่งทางใจของคนจนคือว่าล่ะเนาะปู
เอ อว่าคือคนรวยเลยเนาะ
คันถือก็คือจังว่าอั่นมีแห้งหลายๆนี่
อืม
คันบ่ถือก็คือว่าล่ะก็ต้องทำใจ
ตั้งใจ บ่ถือหลวงพ่อนึงก็ถือหลวงพ่อนึงอยู่หรอกเนี่ย
เนียนอยู่ค่ะ
มันต้องถือละสำนักนึงอยู่จะได้ไปละ อืม
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
อืม
ไปหาอัน
อืม
ไปหาปูอันหน่อยมากวันหนึ่งอะปัดฝันว่าจะได้หอขึ้นทั้งผู้ปู
ใช่
<laughs> แต่วันไหนแปดศูนย์เก้าศูนย์
เออ
ก็มีศูนย์อยู่เพิ่นให้ศูนย์อยู่
อืมอืม
ค่ะ สรุปเนาะค่ะท่านผู้ชมปู่ในตำนานเพิ่นก็ให้มา สามศูนย์หกนะคะ บนนะคะ ล่างเจ็ดแปดแปดเก้า หกเจ็ดนะคะสำหรับงวดหนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะเนาะ คันมักก็ซื้อนะคะบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ เนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ